หลวงปู่ดูบอก สละเวลาวันละ สามถึงห้า นาที ภาวนาสามคำนี้ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามโลกธาตุ สวัสดีครับคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้อะนีฆา แชนเนล มีเรื่องที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับเรื่องที่จะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ การปฏิบัติธรรมตามแบบฉบับของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญไม่มีอะไรยาก เพราะทุกคนสามารถทำได้ เพียงสละเวลาวันละ สามถึงห้า นาที มาปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวัน ซึ่งจะทำที่ไหนก็ได้ อยู่บ้านก็ทำได้ ขอเพียงมีใจที่เคารพศรัทธา ในพระรัตนตรัยเท่านั้น ก็เพียงพอแล้ว ก่อนจะเริ่มทำก็กราบพระเสียก่อน จะกราบที่หิ้งพระ หรือที่หัวเตียงก็ได้ หากหัวเตียงไม่มีพระ ก็นึกถึงพระ แล้วกราบลงไป คนเราหากนึกถึงพระอยู่ กราบลงไปเมื่อใด ก็ถึงพระท่านเสมอ จากนั้นก็นั่งในอิริยาบถสบายๆ จะนั่งขัดสมาธิก็ได้ จะนั่งเหยียดขาก็ได้ แล้วให้นึกท่องในใจว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งพระคาถาบทนี้เรียกว่า ไตรสรณคม ซึ่งมีความหมายว่า ขอยึดเอาพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง หรือจะใช้พระคาถาบทมหาจักรพรรดิก็ได้ ซึ่งพระคาถานี้มีอยู่ว่า นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสะอุสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยัตถะพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ชีทานังวะลังกันทัง สีวลีจะมหาเถลัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธสังฆปูเชมิ เลือกเอาบทใดบทหนึ่ง ซึ่งระหว่างท่องนั้น ให้นึกถึงพระที่เราชอบไปด้วย จะเป็นพระพุทธชินราชก็ได้ พระพุทธโสธรก็ได้ พระพุทธนิมิตก็ได้ พระแก้วมรกตก็ได้ หรือว่าจะเป็นหลวงปู่ดู่ก็ได้ เพราะหลวงปู่ดู่ท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า แกนึกถึงข้า ข้าก็นึกถึงแก แกไม่นึกถึงข้า ข้าก็ยังนึกถึงแก ให้ท่องในใจไปเรื่อยๆ ท่องจบก็เริ่มใหม่ ท่องจบก็เริ่มใหม่ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทำด้วยใจสบาย ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องเกร็ง อย่างนี้เขาเรียกว่าภาวนา หากจำภาพพระที่เราชอบไม่ได้ ก็หารูปมานั่งดู ดูรูปไปด้วย ภาวนาไปด้วย ทำอย่างนี้วันละ สามถึงห้า นาที ทุกวันทุกวัน ขอแนะนำว่าให้ทำตอนตื่นนอน หรือตอนก่อนนอน เพราะเป็นช่วงเวลาที่ทาบถัน เพราะร่างกายได้รับการพักผ่อน จิตจะพลอยสบายไปด้วย นี่แหละคือกรรมฐานสูตรของหลวงปู่ดู หลวงตามาท่านเคยกล่าวได้ใจความว่า กรรมฐานสูตรของปู่ดูเป็นกรรมฐานสูตรผู้ใหญ่ ครูคือพุทธะ ธรรมะ สังฆะ ครูคือหลวงพ่อดู อันที่จริงแล้ว หากจะให้ครบเครื่อง การปฏิบัติธรรมตามหลวงปู่ดู จะต้องมีพระเครื่องอย่างน้อยหนึ่งองค์ เอาไว้กำขณะภาวนา ซึ่งพลังงานพุทธคุณจากพระเครื่อง จะช่วยให้จิตใจเราสงบเป็นสมาธิ หรือเบาเย็นสบาย โดยขณะกำและภาวนานั้น ท่านให้นึกถึงองค์พระที่เรากำเอาไว้ด้วย ซึ่งหากว่าหากเป็นพระเครื่องที่สร้างและอธิษฐานจิตไว้ด้วย วิชาของหลวงปู่ดูหลวงตามาจะสามารถดิ้นได้เดินได้ เมื่อภาวนาไปจนใจสบาย จะพบว่าพระที่เรากำเอาไว้มีอาการดิ้นอยู่ในมือเลยทีเดียว อีกทั้งเมื่อผู้ที่ปฏิบัติไปจนถึงขั้นจิตละเอียดเบาสบาย ก็จะสามารถพูดคุยกับพระที่เรานึกถึง หรือพระที่เรากำอยู่ในมือได้ ซึ่งองค์พระท่านสามารถตอบปัญหาในสิ่งที่เราสงสัย หรือในสิ่งที่เราคาใจอยู่ได้เช่นกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพระเครื่องที่อธิษฐานจิตตามแนวหลวงปู่ดูหลวงตามาสามารถพูดได้ทุกองค์ ซึ่งตรงนี้หลวงตามาท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า พระที่ท่านสร้างนั้นเราสามารถถามได้ทั้งสามโลกธาตุ เพราะพระท่านสามารถตอบได้ทั้งหมด อยู่ที่ผู้ปฏิบัติจะสามารถเข้าถึงได้หรือไม่ก็เท่านั้นเอง การภาวนาจะเลือกบทไตรสารณคมก็ได้ พุทธังสารนังกัจฉามิ ธัมมังสารนังกัจฉามิ สังฆังสารนังกัจฉามิ หรือบทสวดมหาจักรพรรดิก็ได้ ซึ่งเราเลือกเอาตามความพอใจ และถนัดบทไตรสารณคมจะสั้นกว่า อาจจะถูกดัดจริตเรามากกว่า เมื่อเราคล่องแล้ว เราค่อยพัฒนาไปบทมหาจักรพรรดิก็ได้ หรือในทางกลับกัน เราถนัดบทจักรพรรดิ เราก็ภาวนาบทจักรพรรดิเป็นหลักก็ได้ ทั้งนี้สำคัญที่ว่า ทำแล้วจิตใจสบายไหม เรื่องการกำพระ การภาวนาไปด้วย การนึกถึงพระที่เรากำไปด้วย ฟังดูแล้วเหมือนทำยาก เหมือนต้องทำเยอะ ทำหลายอย่างไปพร้อมกัน แล้วจะทำได้อย่างไรกัน ขอให้ท่านอย่าเข้าใจคิดไปแบบนั้น อันที่จริงแล้ว ให้เปรียบเสมือนเวลาเราทานข้าว ในเวลาเราทานข้าว เราทำอะไรบ้าง มือเราก็ตักข้าวจากจาน จมูกเราก็ได้กลิ่น ตักข้าวเข้าปาก ลิ้นก็ได้รับรส ในขณะที่มืออีกข้าง จะหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มต่อ ทั้งหมดนี้เราสามารถทำได้อย่างเป็นธรรมชาติได้พร้อมๆกัน โดยที่เราไม่รู้สึกเลยว่า ต้องทำอะไรเยอะแยะหลายๆอย่างไปพร้อมกันแต่อย่างไร ทีนี้การปฏิบัติตามแนวหลวงปู่ดูก็เช่นกัน ท่านสอนว่า มือกำพระ ใจอยู่กับการภาวนา ตามองที่ภาพ มโนของภาพพระภายในใจ ตามองที่ภาพ มโนภาพพระเอาไว้ในใจ หรือมองภาพพระ ซึ่งทั้งหมดนี้เมื่อเราวางอารมณ์ของใจเป็นจิตใจที่สบายได้แล้ว แล้วไปพร้อมกันเป็นเนื้อเดียวกันได้ โดยไม่ติดขัดและเมื่อเราทำบุญบ่อยๆเข้า ความคุ้นเคย ความเคยชิน ก็จะทำให้การปฏิบัติของเราพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป หลวงปู่ดูสอนว่า ที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติ ให้ดูว่าเมื่อทำแล้ว กิเลสมันลดลงไหม ส่วนพวกความรู้พิเศษในจิตใจต่างๆ อย่าไปจดจ่อตรงนั้น พวกนี้เป็นของแถม สำคัญอยู่ที่ว่าทำแล้วกิเลสลดลงไหม พวกความรู้พิเศษจะมาเอง ตามบารมีของเราที่สะสมมา ทีนี้เรื่องการนึกภาพองค์พระ ฟังดูเหมือนง่ายแต่ทำยาก แต่ที่จริงแล้วไม่ยากเลย เราลองนึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ของเราดูตอนนี้สิ นึกออกไหม ก็นึกออก เห็นหน้าท่านในใจนั่นแหละ อารมณ์เดียวกัน เรานึกถึงหน้าพ่อแม่เรา แล้วเห็นท่านในใจอย่างไร การนึกถึงพระหลวงปู่ดู ให้เห็นท่านทำอย่างไร ก็ทำเป็นแบบเดียวกัน อารมณ์สบายสบายอย่าไปเพ่งอย่าไปเกร็ง ภาวนาไป ใจอยู่กับหลวงปู่ดู ทำเข้าบ่อยๆ หลวงตาสอนว่า เมื่อจิตเรามีความเป็นทิพย์มากขึ้น เราจะสัมผัสบารมีท่าน จะคุยกับท่านในสมาธิได้ ท่านจะสอนหรือแสดงธรรมะแนะนำในเรื่องที่เรายังไม่รู้ ก็ว่ากันไป ทั้งนี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ เพราะที่สำคัญทำแล้วกิเลสเราลดลงไหม นั่นแหละที่สำคัญ เพราะที่เรามาเวียนว่ายตายเกิด ติดภพติดชาติกันมานาน ยาวนานกันขนาดนี้ ก็เพราะกิเลสนั่นแหละ มีเวลาจึงควรถอนรากถอนโคนมันซะบ้าง อย่างที่หลวงปู่ดูท่านได้แนะนำเอาไว้ เวลาเหลือน้อยแล้ว ให้รีบพากันปฏิบัติ ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องอะนีฆา แชนเนล สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ